เวลาลงในพื้นที่ เวลาไปอบรมเกษตรกร ทุกครั้งเขามักจะถามว่าจะใส่ปุ๋ยอะไร โรคอะไรจะมา แมลงอะไรจะมาทำลาย เดือนนี้เดือนนั้นเดือนนู้นจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรดี ความหลากหลายของพันไม้ผลในเมืองไทยเนี่ยนะหรือของเมืองร้อนเลยก็ได้ทั่วโลกเนี่ยเรามีเป็นประเทศที่มีความหลากหลายมากที่สุด ในต่างประเทศเองเนี่ย เขามีหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงในการที่จะให้ความรู้เกษตรกร แล้วบ้านเราล่ะ ต้องสู้ด้วยตัวเองอย่างนั้นหรือเปล่า
ผลไม้คืออาหารชนิดหนึ่งที่ผู้คนในโลกได้ลิ้มรสกันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ พวกเรารู้จักผลไม้กันเป็นอย่างดี พวกมันมีรสชาติที่หลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละชนิด พวกมันมีสารอาหารมากมายที่สิ่งมีชีวิตบนโลกต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือมนุษย์แบบเราๆ พวกมันเข้ามามีบทบาทอย่างมากในระบบเศรษฐกิจทั่วโลก ในเมื่อมีคนกินก็ต้องมีคนขายและคนปลูก พวกเรารู้จักการเพาะปลูกกันมาเป็นเวลานาน แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น ผู้ผลิตผลไม้หรือที่เรียกกันว่าเกษตรกร ต่างใช้ความรู้ภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และเป็นเวลายาวนานเช่นกัน ที่พวกเขาต้องประสบปัญหาในการเพาะปลูก สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการขงเบ้งเกษตรครับ ผมพัชรพงษ์รัตนธาริน จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องการเพาะปลูกผ่านเทคโนโลยี 52 สัปดาห์ กับผลไม้ทางเศรษฐกิจ 3 ชนิดนั่นก็คือ ส้มโอ ทุเรียน และลำไย ซึ่งในแต่ละชนิดของผลไม้นั้นนะครับ ก็มีความแตกต่างกันไป ทั้งในสายพันธุ์และพื้นที่ของการเพาะปลูก แม้ว่ามันจะมีความแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยร่วมก็คือ ระยะเวลาและสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไปในแต่ละฤดูกาล รายการนี้คือรายการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเพาะปลูก และการจัดเก็บข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดครับ ผ่านระบบ 52 สัปดาห์ แต่หลายท่านนะครับคงจะสงสัยว่า 52 สัปดาห์นี้คืออะไร และมีความเกี่ยวข้องอย่างไร
อาจจะเริ่มมาจากงานวิจัยตั้งแต่สมัยเริ่มทำงาน ก็เป็นคนที่ชอบทำงานในภาคสนาม นั่นหมายความว่าลงคลุกคลีกับเกษตรกร แล้วก็มักจะมีปัญหาเสมอเลยว่าเกษตรกรนั้นจะถามสิ่งที่เคยถามแล้ว แล้วก็ถามอีก นั่นก็แปลว่า เมื่อเวลาเปลี่ยน สภาพอากาศเปลี่ยน ก็มีโอกาสที่เหตุการณ์ต่างๆอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่คำถามอันนึงที่เป็นคำถามที่น่ากวนใจก็คือทุกครั้งเขามักจะถามว่าจะใส่ปุ๋ยอะไร นั่นแปลว่าสำหรับในภาคเกษตรไทยเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของไม้ผล ซึ่งเราต้องยอมรับว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีความหลากหลายมากที่สุด แต่เกษตรกรเองก็มักจะยังคงเวียนว่ายว่าโรคอะไรจะมา แมลงอะไรจะมาทำลาย เดือนนี้เดือนนั้นเดือนนู้นจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรดี และคำถามเหล่านี้เนี่ยมันวนเวียนอยู่หาที่สิ้นสุดแทบไม่ได้ ก็มาถามตัวเองว่า เอ๊ะ ในต่างประเทศเองเนี่ย เขามีหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงในการที่จะให้ความรู้เกษตรกร และตอบคำถามได้ชนิดที่เรียกว่าตรงตามที่เกษตรกรต้องการ แล้วบ้านเราล่ะ นั่นก็แปลว่าเกษตรกรในบ้านเราเองเนี่ยต้องสู้ด้วยตัวเองอย่างนั้นหรือเปล่า ก็เลยพยายามหาความรู้ด้านอื่น เพราะว่าโดยความจริงแล้วเนี่ยเป็นนักโรคพืช เรียนมาทางด้านโรคพืช จบมาทางด้านจุลชีววิทยา แล้วก็เป็นนักไวรัสพืช แต่ก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องที่ว่าเวลาลงในพื้นที่ เวลาไปอบรมเกษตรกร หรือได้คุยกับเกษตรกร เขาก็จะถามคำถามเหล่านี้เสมอ อาทิตย์นี้ทำอะไรดี เดือนนี้จะทำอะไรดี ลูกส้มอายุ6เดือนแล้วทำอะไรดี อาการผิดปกติอันนี้มันเกิดจากอะไร และจะกันได้อย่างไร ใช้ยาฆ่าแมลง 4 อย่าง 5 อย่างรวมกันก็ยังเอาไม่อยู่ ก็เลยมานั่งนึกว่าบางครั้งผู้บริโภคนั้นเนี่ย เขาอาจจะเข้าใจผิดในเรื่องบางเรื่อง ตัวอย่างเช่น หลายคนมักจะกลัวว่าผลไม้ที่เกษตรกรปลูกนั้นเนี่ยมีการใช้สารเคมีเยอะ ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วถ้าเราเข้าใจว่าตัวเกษตรกรเองไม่ได้อยากใช้ แต่เขาไม่รู้จะใช้อะไร ที่ให้มันตรงกับวัตถุประสงค์ หรือสามารถที่จะควบคุมอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ ตอนนั้นเนี่ยได้ทำงานพื้นที่ที่จังหวัดแพร่นะคะ ก็ไปแก้ไขปัญหาเรื่องส้ม เราเรียกกันว่าเป็นส้มผิวทอง ก็ได้เรียนรู้และเข้าใจเข้าไปอีกนิดหนึ่งว่าเกษตรกรที่มีอาชีพในการปลูกไม้ผลของบ้านเราเนี่ย ความจริงแล้วอาศัยเทวดาเยอะ อาศัยร้านค้าเคมีเยอะ โดยที่บางครั้งตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้จะทำอะไรและเมื่อไหร่ ก็มีแรงบันดาลใจน่าจะทำคู่มือหรือคำ สรุปอะไรสั้นๆ เพื่อที่ให้เกษตรกรนั้นสามารถที่จะใช้เป็นแบบอย่าง สมัยนี้ก็บอกเป็นแพลตฟอร์มนะคะในการที่ ดูแล้วเข้าใจ ว่าตัวส้มสายน้ำผึ้งเอง ผิวทองเองเนี่ย พอถึง2เดือนอะไรจะเกิดขึ้น อายุ4เดือนอะไรจะเกิดขึ้น แล้วแมลงวันทองจะเข้าเมื่อไหร่ ก็เลยมานั่งคิดว่าปีหนึ่งเนี่ยมันมี52สัปดาห์ แล้วเกษตรกรไทยมักจะยึดติดกับคำว่าอาทิตย์นี้จะทำอะไร สัปดาห์นี้จะใส่ปุ๋ยดีไหม ตัวเลขอันนี้มันก็เลยปรากฏขึ้นมาว่าหากเราเอาแนวทางในการปฏิบัติ ในรอบ1ปี ซึ่งมี52สัปดาห์ เอามาเป็นแนวทางในการที่จะแนะนำเกษตรกรว่า ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น สัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้น สัปดาห์นี้ควรหรือไม่ควรใส่ปุ๋ย สัปดาห์นี้ควรหรือไม่ควรใช้ปุ๋ยเคมี หรือเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ดี พอคลี่ออกมา มันก็เลยกลายเป็น คำง่ายๆว่า52สัปดาห์ เวลาลงในพื้นที่ เวลาไปอบรมเกษตรกร ทุกครั้งเขามักจะถามว่าจะใส่ปุ๋ยอะไร โรคอะไรจะมา แมลงอะไรจะมาทำลาย เดือนนี้เดือนนั้นเดือนนู้นจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรดี ความหลากหลายของพันไม้ผลในเมืองไทยเนี่ยนะหรือของเมืองร้อนเลยก็ได้ทั่วโลกเนี่ยเรามีเป็นประเทศที่มีความหลากหลายมากที่สุด ในต่างประเทศเองเนี่ย เขามีหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงในการที่จะให้ความรู้เกษตรกร แล้วบ้านเราล่ะ ต้องสู้ด้วยตัวเองอย่างนั้นหรือเปล่า